สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเมื่อวานมีใครเฮฮาเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักกับหลังหวยลาวออกไหม <laughs> ถ้ามีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน อ๋ออีกนิดนึงนะคะ คนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วนะคะ ที่แก้วเปิดให้จองแผ่นทองเอาไว้ มันเต็มแล้วใครที่แก้วตอบไลน์ไปก็คือยังตามนั้นได้สิทธิ์แต่ว่าถ้าใครอยากได้แก้วพูดตรงๆว่าเดี๋ยวแก้วจะไปรื้อหิ้งมาให้อีกเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่มันเยอะคือข้างใต้เนี่ยแหละแล้วก็ตรงพานหน้าครูบาอริยชาติเนี่ยค่ะก็จะมี เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีวัตถุมงคลอะไรเสริมดวงยังไงเผื่อใครอยากจะบูชาก็จะได้แล้วแก้วก็จะแบ่งเงินบางส่วนที่เปิดให้บูชาเนี่ยแก้วพูดเลยว่าจะเอาไว้ทำบุญนะคะช่วยเหลือคนที่ติดโควิดหรือซื้ออาหารแจกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเอาขนอะไรออกมาให้ทุกคนบูชา นะคะส่วนคนที่อยู่นอกกลุ่มนะคะแก้วออกจากการบางส่วนไว้ 4-5 แผ่น ไม่ใช่ดิกี่แผ่นนะอ๋อ10 แผ่นกันไว้ให้10 แผ่นสำหรับคนที่ สนใจแต่ว่าราคาก็จะคนละแบบกับคนในกลุ่มเพราะว่าคนในกลุ่มจะได้สิทธิพิเศษมากกว่านะคะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้จะ ยังไงอะไรแบบไหนนะคะ วันอาทิตย์นะคะให้ซื้อเลขที่เรารู้สึกว่าเป็นเลขที่เฮงเป็นเลขที่นำโชคเป็นเลขที่ดีจงมั่นใจในตัวเองคนวันอาทิตย์ซื้อเลขนั้นได้เลยเฮงแน่นอนนะคะส่วนคนที่เกิดในวัน จันทร์แนะนำให้ซื้อเลขที่ตัวเอง เลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือตัวเองย้ำนะคะคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองจะได้โชคได้ลาภจากเลขเบอร์มือถือของตัวเองค่ะจะซื้อเป็นผลรวมก็ได้หรือจะซื้อ2ตัวท้าย2ตัวหน้าแล้วแต่เลือกเลยแต่เบอร์มือถือของคนวันจันทร์ให้โชคลาภ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารและพฤหัส ย้ำนะคะอังคารกับพฤหัสแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนย้ำอังคารและพฤหัสให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนคุณจะได้โชคได้ลาภจากตรงนั้นค่ะ ส่วนคนที่เกิด ในวันพุธนะคะแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้วซื้อเลขการทำบุญ ที่ปล่อยปลาเลยที่เมื่อเช้ามันออกนิเคอีอะลองซื้อดูเลยอีกซ้ำนะคะมันจะออกซ้ำส่วนวันศุกร์นะคะซื้อเลขวันแย่ๆวันที่ไม่ดีวันที่รู้สึกว่าไม่หรือตัวเลขที่เรารู้สึกว่าเป็นเลขที่ไม่นำโชค เพราะสิ่งร้ายๆบางครั้งจะนำสิ่งที่ดีให้คุณได้นะคะวันศุกร์ซื้อเลขที่แย่ๆอย่างแก้วอ่ะแก้วจะไม่ค่อยชอบเลข13แต่ก็จะลองซื้อดูเผื่อได้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังถ้าคุณไม่คนวันศุกร์ไม่ชอบเลขไหนลองซื้อเลขนั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ซื้อเลขเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดตัวเองย้ำคนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขวันเดือนปีเกิดตัวเองเพราะเลขวันเดือนปีเกิดของคุณเองจะให้โชคให้ลาภตัวคุณค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแกบอกเลยการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงอย่าซื้อมากแล้วก็ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อส่วนใครที่รอแนวทางของหวยรัฐบาลถ้าจะเป็นคลิป คลิปน่าจะลงให้ ไม่วันที่ 10 ก็ 11 10 หรือไม่ก็ 11 นะ เดี๋ยวดูก่อนยังไม่รับปาก เดี๋ยวดูสถานการณ์หลาย ๆ เรื่องก่อนนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ยังไงขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ